เด็กๆไม่ได้ไม่พร้อมด้วยตัวเองนะ เด็กๆถูกทำให้พร้อมด้วยบริบททางสังคมตอนนี้โจทย์เรื่องโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกคนไม่พร้อม ถ้าท่านไม่มีลูกเรียนม .หก ที่บ้านเห็นเด็กทำใบงานวันละเจ็ดวิชาส่งครู แล้วสอบวันศุกร์นี้ แล้วก็วันเสาร์นี้ต้องสอบวิชาใหม่แล้ว ท่านจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยว่าเด็กเครียดขนาดไหน
เหมือน แกด แพด ใช่ไหมครับ มันก็สอบติดกัน แล้วก็สอบติดไปเรื่อยๆ มันจะเป็นผลพวงมาจาก
อ่า
การสอบปลายภาคของมหาเอ้ยของมัธยมอะครับ
โรงเรียน
มัธยมปลาย
อืม
แล้วมันก็จะไปชนกับ
อืม
แกด แพด พอดี อย่างโรงเรียน สามโรงเรียนเนี่ยครับ ก็คือจะสอบในอาทิตย์หน้า แล้วก็ แกด แพด จะสอบวันเสาร์อาทิตย์พอดีอะครับ
อืม
บางโรงเรียนจะสอบเสร็จวันศุกร์ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีวันพักเลย
อย่างโรงเรียนหนูใช่ไหมถ้าไม่ใช่ม .หก อ่ะก็จะยังเรียนไม่เสร็จเลยยังเรียนไม่จบเลยคือเหมือนสอบปลายเดือนนี้แต่ทำไมพวกหนูถึงต้องมาสอบก่อนหน้านี้แล้วก็ยังต้องไปสอบอันนั้นอีก
อืม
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 ใช่หนูก็เลยแบบคือฉันยังไม่จบหลักสูตรเลยแต่ว่าคุณให้ฉันไปสอบต่อแล้วอะไรเงี้ย
อืม
โรงเรียนผมสอบปลายภาควันจันทร์กับวันพุธที่จะถึงนี้แล้ววันเสาร์ก็ต้องไปสอบ
อืม
แกดกับแพทแล้ว
อืม
อืม
คือจริงๆอ่ะอ่านไม่ทันนะมันไม่ใช่เพราะว่าทำตัวเองฮะแต่มันเป็นผลกระทบที่มาจากโควิดอ่ะ
อืม
เพราะว่าโควิดมันทำให้มีการเลื่อนเปิดเทอมทำให้มีการ
อืม
ปิดโรงเรียนปิด
อืม
ที่เรียนพิเศษทำให้ plan ที่วางไว้ในการอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาลัยมันพังไปหมดเลย
อืม
จริงๆเสียงสะท้อนใน Twitter จริงๆเสียงของเด็กๆเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวีคสองวีคนี้
อ๋อค่ะ
จริงๆผมเห็นมันมีการพูดเรื่องนี้กันมาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็เด็กพยายามส่งเสียงมาตลอดว่าถามว่าตกลงจะมีการเลื่อนหรือเปล่า
อืม
แต่เหมือนเสียงเนี้ยไปไม่ถึงผู้ใหญ่อะแล้วก็จริงๆผู้ใหญ่ก็พยายามจะขยับวันแต่มันขยับแค่อยู่ในสัปดาห์เดียวกัน
ผมว่าในในช่วงโควิดอ่ะมันยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามันชัดขึ้น
อืมอืม
มันไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่พร้อมที่จะเรียนออนไลน์ไม่ใช่ครูทุกคนที่พร้อมจะสอนออนไลน์แล้วก็ไม่ใช่ทุกโรงเรียนด้วยที่พร้อมที่จะปรับระบบเป็นออนไลน์ฮะ
อืม
ยิ่งหนูไปหาข้อมูลเรื่องความเหลื่อมล้ำอะก็ยิ่งเห็นว่ามันชัดมากๆกับตัวหนูเองก็เป็นเพราะว่าตัวหนูอยู่ที่ปทุมแต่ว่าหนูต้องเข้าจากปทุมมาเรียนที่กรุงเทพทุกวันเพราะว่าแม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยโรงเรียนเนี้ยมันดีนะสังคมสภาพแวดล้อมนู่นนี่นั่นแล้วเรื่องเด็กต่างจังหวัดเช่นแบบเด็กเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะอย่างตอนที่หนูเรียนออนไลน์หนูมีช่วงที่ไปเที่ยวที่เชียงใหม่หนูมีอุปกรณ์ก็จริงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตอะค่ะเข้าไม่ถึงหนูขึ้นไปอยู่บนดอยปุ๊บดับหนูก็แบบเอาแล้วเด็กบนดอยไม่ต้องเรียนเหรอ
อืมอืมอืม
นะคะก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม ซึ่งอันเนี้ยผมจะกระชวนมองด้วยว่าปีนี้เราพยายามจะขณะที่เราบอกว่าทุกคนต้องปรับตัวยืดหยุ่นรับ new normal อะแต่เราพยายามจะลากทุกอย่างกลับไปหา old normal คือจะเปิดเทอมให้เหมือนเดิม ทางที่ตลอดทั้งปีนี้มันล้ากันหมดทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยเลยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเองปีนี้ก็ลากยาวสอนออนไลน์กันมาสามเทอม
อ่า อืม
ถูกไหมฮะแล้วโรงเรียนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมก็จริงแต่ว่าทดลองระบบตั้งแต่พฤษภาคมแล้วว่าปีที่แล้วคุณครูเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะครับตั้งแต่พฤษภาคมหกสาม แล้วถ้าเกิดปีนี้กว่าเขาจะปิดเทอมกันเนี่ยคือประมาณเก้าเมษายน แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้พักสงกรานต์เสร็จปุ๊บเขาก็ต้องเตรียมเปิดเทอมเลย คือทุกคนพยายามจะกลับไปหาตารางเดิมให้เร็วที่สุด โดยที่ไม่ได้คำนึงแล้วว่าจริงๆตลอดทั้งปีนี้มันมีแต่เรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเราการศึกษา แล้วตัวเด็กก็แบกความเครียดมาไงฮะถามว่าอย่างเงี้ยมาถึงมหาวิทยาลัยถ้าเกิดมิถุนาเริ่มเรียนอะสภาพเป็นยังไงในการมาเรียนเทอมหนึ่งถ้ามาถึงปุ๊บมาเจอจังหวัดที่เกิดต้องล็อกดาวน์ต้องต้องปิดกันอีกผมว่าทุกคนแบกความเครียดกันมายาวนานเป็นปีอะแต่เรากลับปกป้องตัวระบบที่ไม่ยืดหยุ่นอะเราไม่ได้เอาคนเป็นตัวตั้งโดยเฉพาะเด็กๆ
เราจะมองว่าระบบศักดิ์สิทธิ์อะครับไม่ได้มองว่าคนน่ะจะต้องถูกพัฒนาไปในทุกๆด้านนะครับแต่ว่ามองว่าระบบศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถแก้ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแก้ระบบได้เพื่อให้คนสามารถเดินต่อได้ครับ
มันก็จะมีเพื่อนบางคนน่ะที่แบบลงสอบไปเยอะๆ คือการลงสอบมันก็เสียเงินเยอะด้วยใช่ไหมคะแบบ
ใช
แผดวิช แกด แพดวิชาละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ่า
่
อืม
การวิชาสามัญวิชาละหนึ่งร้อยซึ่งเขาลงไปเยอะมากบางบางคนจะเข้าหมอเลยนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็พูดกับหนูว่าแบบ เหนื่อยแล้วว่าแบบไม่อยากสอบแล้วอยาก drop แบบไปปีหน้าอย่างนี้อะแล้วเขาก็ต้องแบบ
อืมอืม อืมอืม
เออเหมือนปรับทุกอย่างใหม่คือ plan มันพังแล้วมันแบบมัน fail มันท้ออะค่ะมันไม่มีอะไรที่แบบมารองรับให้เรารู้สึกดีขึ้นว่าแบบเออฉันยังพอมีหวัง
ปรากฏการณ์ตลอดช่วง สองสาม วีคที่ Twitter เดือดเรื่องเด็กหกสี่เนี่ยมันยิ่งสะท้อนว่าการศึกษาที่เราจัดอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยเอาเด็กเป็นตัวตั้งในการออกแบบอะไรเลยก็คือเรามีเหตุผลอะไร
อืม
เต็มไปหมดที่จะบอกว่าไม่ต้องฟังเสียงเขาก็ได้เราออกแบบมาให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณไม่ได้ที่เล่นตามเกมนี้
ค่ะ
คือทุกประเทศให้คุณค่าความหลากหลายของผู้เรียน
อืม
เพราะคนแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเกิดมาแล้วต้องโตมาเป็นคนเป็นบล็อกบล็อกเดียวกัน
อืมใช่ใช่
ทุกคนควรจะมีโอกาสได้เจอว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็มีเวลาในการเติบโตไป การที่เรารีบไปครอบเขาว่าเขาต้องเป็นเด็กวิทย์เด็กศิลป์วิทย์แผนวิศวะวิทย์แผนนั้นแผนนี้เนี่ยมันคือการพยายามจะเอาวิธีคิดผู้ใหญ่อะฮะไปเป็นแบบแล้วเขาวิ่งมาหาแบบ
อืม
ซึ่งอันนี้คือเรื่องใหญ่การศึกษาเราเด็กไม่ได้มีโอกาสเลือก
อืมอืม
เอาอย่างเมื่อกี้แค่บอกว่าสอบกี่วิชาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากการเลือกแต่มันเลือกไม่ได้ <laughs> เพราะถ้าคุณคิดจะเรียนคณะนี้คุณก็ต้องสอบวิชาเหล่านี้ถ้าเกิดว่าสี่อันดับที่คุณจะเลือกเนี่ยมันมีคณะเหล่านี้อยู่คุณก็เลือกไม่ได้ว่าต้องสอบสิบห้าวิชา ซึ่งอันนี้คือเรื่องน่าน่าตกใจที่สุดคือสุดท้ายเราไม่ได้เอาเด็กเป็นตัวตั้งเลยซึ่ง มันย้อนแย้งไงฮะตัวกฎหมายการศึกษาบ้านเราตั้งแต่แผนการศึกษาชาติสองห้าศูนย์สามอะเราพยายามพูดให้เด็กในสำคัญซึ่งพูดมาตลอดจนปฏิรูปการศึกษาปีสี่สองก็บอกเอาเด็กสำคัญอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเด็กไม่เคยสำคัญจริงในการบริหารการศึกษา
ค่ะ